วิถีชีวิตไทบ้านเรา ค่ำมาก็นึ่งข้าวเป่าไฟ ใช้ชีวิตอยู่แบบง่ายง่ายนี่ล่ะ บ้านเรามันก็ส่ำบ้านเรานี่ล่ะ ใฝ่สูงหลายมันก็สิเป็นไปบ่ได้ เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายง่ายกินง่ายง่าย ใช้ชีวิตแบบง่ายง่าย บ่เดือดร้อนไผ อยู่บ้านเราก็มีความสุข แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน ซุปบักเขือยาว เผาไฟหอมหอม คงเสน่ห์ความหอม ปรุงแนวใดวิธีใดก็แซ่บ มีความอบอุ่น อยู่แบบเรียบง่ายตามวิถี เราจึงเอิ้นมันว่า ความสุข นี่แหละค่ะแกะออกง่ายง่ายวิธีแกะมะเขือหำม้ามะเขือยาวของเรา แกะง่ายๆเป็นไผ่ออก
ทำไมเขาถึงเรียกว่ามะเขือหำม้าล่ะแม่
โอ้ยบ้านนอกของเราเราพูดกันอย่างนี้แต่ เพื่อให้มันสุภาพแล้วก็ อ่า คนไม่กระดากปาก <laughs> พูดกันแล้วก็ว่ามะเขือยาวค่ะ มันลักษณะห้อยตรงเตงเหมือนหำของอวัยวะส่วนหนึ่งของม้า <laughs> เขาก็เลยคนสมัยก่อนโบราณโบราณมักชอบเปรียบเทียบไงลูก
เออ
อืมเขาจะเปรียบเทียบ เออจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอ่ะว่าอันนี้
อืม
ลักษณะของมะเขือมันคล้ายคลึงกับอะไรวะอย่างนี้เออ
เออ
ก็ล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก่อนจะทำเราจะมาตำมาทำมายำอะไรก็ช่างเราหั่นซะก่อนลูกเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมมันเป็นเส้นใยยาวๆอ่าบางทีเราก็เคี้ยวไม่ไม่ได้มันก็จะไปพันคอของเราเราก็ต้องหั่นออกอย่างนี้เราก็ไปตำทำให้มันเล็กๆมันจะได้ไม่เป็นเส้นค่ะ
คลิปนี้มีสิบแปดบวก
แบบ <laughs> จากนั้นเราก็ไปตำซุปมะเขือหำยาวค่ะเออเออโทษที
อีกแล้วเหรอ
ซุปมะเขือหำม้าค่ะหรือซุปมะเขือยาวค่ะเสร็จแล้วก็เอามาลงครกค่ะเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาก็ครกเราเราตำพริกตำกระเทียมตำหอมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ ทีนี้ปรุงรสตามชอบค่ะแล้วแต่ใครจะชอบโอเคนะคะ ข้าวผักแพรวโอ้ยกลิ่นหอมขนาดเลย มาแก้ดับคาวต้นหอมไม่ได้ใส่ค่ะ จีหอมไม่มี อ่ามากินข้าวกินข้าวกินข้าวอ่ะ รู้ไหม